หลายคนบอกว่าจะกินอะไรดีเนี่ยที่จะช่วยป้องกันอาการโรคต่างๆโดยเฉพาะโรคเกี่ยวกับโรคหัวใจวันนี้พี่ปรามีคําตอบให้แต่ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ส่งต่อสิงดีท่านอื่นกดทุกใจกดติดตามช่อง u ู u ู e เพจที่เฟชเพจที่เฟชไปพี่ปราเพจคุณครูพี่ปรายูทูบเบอร์ช่อง YouTube คุณครูพี่ปรายูทูบเบอร์แล้วเรามาดูกันว่า6ผลไม้ที่เราควรทานที่จะช่วยบำรุงหัวใจของเรานั้นมันมีอะไรบ้างแน่นอน หนึ่งสิ่งแรกที่พี่ปายอยากจะแนะนำเพราะมันอร่อยและมีประโยชน์คือแก้วมังกรแก้วมังกรมีประโยชน์อย่างไรและช่วยในการที่จะลดอาการการเกิดโรคหวัวใจหรือโรคหลอดเลือดหวัวใจติบอย่างไรแก้วมังกรเม็ดเล็กๆในแม่แก้วมังกรช่วยเพิ่มปริมาณคอเลสเตอรอลชนิดดีและยังช่วยกําจัดคอเลสเตอรอลชนิดเลวได้ซึ่งช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลในร่างกายและช่วยขยายตัวของหลอดเลือด ลดความเสี่ยงในการเกิดโรคที่เกี่ยวกับหลอดเลือดโรคหลอดเลือดหัวใจอุดตนันโรคหัวใจโรคความดันโลหิตสูงและโรคไขมัดอุดตันในเส้นเลือดข้อ <c oughs> ที่2ององุ่นแดงโอ้โหพี่ปราบอกเลยว่าเส้นใยที่พบในองุ่นแดงสามารถกําจัดคอเลสเตอรอลส่วนเกินให้ออกไปจากร่างกายจึงช่วยป้องกันโรคหัวใจและโรคหลอดเลือดหัวใจ นอกจากนี้งุ่นแดงยังมีโพแทสเซียมช่วยให้หลอดเลือดคลายตัวจึงลดความเสี่ยงในการเกิดโรคหลอดเลือดหัวใจตีบและโรคหลอดเลือดสมองได้อย่างนี้ใครมันจะไม่อยากรับประทานล่ะคะเพราะว่าอร่อยและก็มีประโยชน์ด้วยคราวนี้เรามาดูตัวต่อไปคือข้อที่3ามอะโวโคาโดอะโวคาโดมีประโยชน์อย่างไรสามอะโวคาโดมีกรดโอลลอิกช่วยลดไขมันชนิดเลว LDL ซึ่งเป็นคอเลสเตอรอลที่ไม่ดีต่อร่รางกายให้ลดลง อวโวคาโดยังมีโอเมก้า3และโอเมก้า6ที่มีส่วนช่วยลดไขมันไตรกลีเซอไรด์และลดการเกาะตัวของเกล็ดเลือดทั้งยังช่วยกระตุ้นการไหลเวียนของโลหิตจึงช่วยป้องกันการเกิดโรคหลอดเลือดหัวใจได้ด้วย4สตอเบอรี่อา่าสตอเบอรี่ของเปิดของหลายคนและเขามีประโยชน์อย่างไรเล่ามาฟังกันเลยว่าสตอเบอรี่สตอเบรอบรี่มีประโยชน์อย่างไรสตอเบอรี่เป็นแหล่งของโพแทสเซียมซึ่งเป็นสารอาหารที่ดีต่อหัวใจ โพแทสเซียมสามารถช่วยควบคุมความดาันโลหิตทั้งยังช่วยลดความดาันโลหิตสงูงและป้องกันโรคหลอดเลือดหัวใจ 5. ทับทิมทับทิมยังช่วยลดน้าหนักและควบคุมคอเลสเตอรอลการรับประทานทับทิมเป็นประจำจะช่วยเพิ่มภูมิคุ้มกันให้แก่ร่างกายช่วยกระตุ้นระบบไหลเวียนเลือดโอ้โหป้องกันการอุดต,ตันในหลอดเลือดลดการแข็งตัวของหลอดเลือดแดงจึงช่วยลดความเสี่ยงในการเป็นโรคหัวใจและโรคหลอดเลือดหัวใจตีบ คราวนี้เรามาดูเลยประโยชน์ของทับทิมมีได้อย่างไร 1. อดดมไปด้วยแร่ธาตุที่สําคัญเมล็ดทับทิมมีรสหวานอมเปรี้ยวมีกลิ่นหอมจากน้ําตาลธรรมชาติโดยเมล็ดทับทิมปริมาณหนึ่งถ้วยตวง174กรัมจะมีประโยชน์มากมายที่เราบอกได้เลยว่ามลรดทับทิมมีกรดที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกายอย่างวิตามิน AE ธาตุเหล็กแคลเซียมและแมกนีมซึ่งเป็นธาตุที่สำคัญต่อร่างกาย และที่สำคัญแคลอร,รี่ก็น้อยมากเพียง144กิโลแคลอร,รี่เท่านั้น 2. ส,สารต้านน้ำมูนสระน้ำที่คั้นได้จากเนื้อทับทิมมีสารต้านน้ำมูนสระสูงมากโดยสารต้านน้ำมูลสระในทับทิมจะเป็นสารกลุ่มโพลิฟีนนลและแอนโทไซยานินและจากการศึกษาพบว่าน้ำทับทิมมีฤทธิต้านน้ำมูนสระเป็น3มเท่าของวายแดงและชาเขียว และสูงกว่าน,น้ำบลูเบอรี่น้ำแครนเบอรี่น้ำอง,งุ่นสีมว่วงและน้ำผลไม้นชนิดอื่นๆเมื่อเทียบในปริมาณเดียวกันแน,น่นอนในเปลือกและน้ำของทับทิมจะมีสารต้านน้มูลสระชนิดพิเศษที่ชื่อว่าสารโพนิคาราจินซึ่งเป็นสารต้านน้มูนสระที่มีประสิทธิภาพสูงสามารถป้องกันโรคที่มีสาเหตุจากน้มูลสระได้หลายโรครวมไปถึงภาวะอักเสบต่งตางๆ 3. ชืช่วยลดการอักเสบ นอกจากสารพูนิคาวลจินแล้วในเปลือกทับทิมยังมีสารช่วยลดการอักเสบที่มีชื่อว่ากรดเอลลาจิเทนินโดยจากการศึกษาพบว่าสารจะเปิดทับทิมสามารถยับยั้งการสร้างไนตรออกไซด์ซึ่งที่พี่ปลาอยากจะบอกว่าเขาเป็นสาเหตุของการแข็งตัวของหลอดเลือดต่างๆในร่างกายเมื่อเกิดการอักเสบขึ้นในสิ่งต่างๆนั้น4ช่วยป้องกันไข้หวัดโอ้โหอยากจะบอกเลยว่า สารพูนิคาลจินและสารฟราวนอยในผลทับถิมมีฤทธิ์ต้านไวนรัสโรคหวัดสามารถยับยั้งโรคนี้ได้เป็นอย่างดี 5. ลดความดันเลือดป้องกันโรคหัวใจสารต้ตะบนสลัดที่มีอยู่มากในทับถิ่นมีส่วนช่วยป้องกันไขมันชนิดไม่ดีโดยช่วยกําจัดไขมันเลวแล้วยังช่วยยับยั้งการออกซิเดชนันของไขมันเลวถ้าไม่ขันไม่เลยไม่สามารถกับผนังเลือดได้ ทางนี้จะการศึกษาทางคลินิกพบว่าสารสกัดจากน้ำทับทิมมีผลดีต่อการป้องกันการเกิดโรคหัวใจเนื่องจากมีส่วนช่วยอลอดความเข้มข้นของเลือดอันเกิดจากภาวะไขมันในรูดสูงโอ้โหมันสุดยอดจริงๆ 7. ป้องกันการอัลไซเมอร์พบว่าการที่ทำให้เกิดภาวะผิดปกติออหรืออัลไซเมอร์นั้นสารสกัดจากผลทับทิมสามารถสกัดเป็นตัวยาและช่วย ในเรื่องการรักษาอาการเซลล์สมองถูกทำลายยับยั้งการเกิดโรคอัลไซเมอร์ได้เป็นอย่างดีข้อที่ 8, ช่วยป้องกันการอักเสบในช่องท้องจากการศึกษาพบว,ว่าผลทับทิมมีช่วยลดเซลล์อักเสบเตรียมเป็นต้นเหตุของการที่ทำให้เกิดภาวะผิดปกติทับทิมช่วยในเรื่องของลดการอักเสบตั้งแต่ส่วนกระเพาะลำไส้เล็กและก็ลำไส้ใหญ่ ก,ก้าช่วยลดน้ําตาลในเลือดจากการศึกษาพบว่าเมแทบพิม,มและเปอร์รทบพิมมีฤทธิ์ลดน้ําตาลในเลือดโดยสารสําคัญจะผลแทบพิมจะช่วยกระตุ้นการทํางานของโฮอร์โมนที่เกี่ยวข้องกับการดูดซึมน,น้ําตาลในเลือดและการหลั่งอินซูลินในเลือดของผู้ป่วยโรคเบาหวานชนิดที่สอง 2. อีกทั้งยังมีหน้าที่ยับยั้งการดูดซึมและการสร้างกลูโค,รโครตรวมไปถึงช่วยยับยั้งเอนไซม์กรูคโคเเดสและกระตุ้นการหลั่งสิน,นจัดตับอ่อนให้ทํางานได้อย่างสมดุลอีกด้วย นอกจากนี้ยังช่วยป้องกันโรคมะเร็งโอ้โหดีมากๆเลยเพราะหลายคนกลัวในเรื่องนี้กรดเอลาจิกที่พบในทับทิมมีฤทธิต์ต้านมะเร็งในเนื้อเยื่อหลายชนิดเช่นลำไส้ทางเดิอนอาหารตับปอดลิ้นและผิวหนังโดยมีฤทธิ์กระตุน้นการเกิดกระบวนการตายของเซลล์มะเร็งบางชนิดรวมทั้งมีฤทธิต์ต้านสารก่อมะเร็งเนื่องจากในผลทับทิมมีสารต้านอนุมูลอิสระค่อนข้างสูงและยังเป็นแหล่งรวมของสารต้านอนุมูลอิสระหลากหลายชนิด ช่วยลดการกเสมของนิง้วเยื่อที่อาจจะเกิดเป็นเซลล์มะเร็งในร่างกายได้อีกด้วยทั้งยังป้องกันการกลายพันธุ์ของเซลล์ในร่างกายเราจะเห็นได้เลยว่าประโยชน์ของทับทิมมีมากมายวันนี้เราหาทานกันและก็ตัวที่6คือส้อมในฤดูนี้ก็เรียกว่าเป็นฤดูของส้มส้มมีวิตามินซีสูงมากและก็อร่อยและที่สําคัญในช่วงนี้อย่างที่บอกว่าส้มจะไม่แพงมาก,กเราสามารถที่จะหารับประทานได้ง่าย แต่อย่างหนึ่งที่พี่ไารอยากจะบอกเลยเรียนทุกอย่างเป็นของทุกอย่างอ่ะเป็นเหรียญสองด้านที่สําคัญก็คือเราไม่ใช่ทานแต่ของส้มที่มันหวานมากๆมันก็จะทำให้น้ําตาลในเลือดของเราสูงได้แต่วิตามินซีในส้มแน่นอนช่วยให้การทํางานในส่วนต่างๆร่างกายเราแข็งแรงขึ้นโดยเฉพาะในเรื่องเกี่ยวกับหัวใจวันนี้พี่ไารอยากจะบอกว่าการดูแลที่สําคัญของเรามา,มากๆคือการที่เราทําอย่างสม่ําเสมอเราดูแลร,ร่างกายของเราอย่างสม่าเสมอ และที่สําคัญการตรวจสุขภาพประจําปีเป็นสิ่งสำคัญหลายคนบอกอ oh, ีิปาดูแลดีแล้วไม่ต้องไปตรวจอย่าลืมไม่มีใครรู้ว่าร่างกายของเรามีความผิดปกติเกิดขึ้นมากน้อยเพียงใดและเกิดขึ้นเมื่อไหร่การตรวจสุขภาพประจําปีจึงเป็นสิ่งสําคัญถึงวันนี้พี่ปลาอยากจะบอกให้ทุกๆุนทันกลับมาดูแลตัวเองกดไลค์กดแชร์ share, คลิปนี้ส่งต่อสิ่งดีๆท,ท,ท่านอื่นกดติดตามกดกระดิ่งช่องยูทูบเท p ดี้ฟิชเพจท็ี้ฟิชบ่ายพี่ปาเพจคุณครูพี่ปลายูทูบเบอร์ ช่อง YouTube คุณครูพี่ป่ายูทูบเบอร์เพื่อเราจะเตรียมความพร้อมเข้าสู่พูดส่งยุคคุณภาพพูดส่งไวคุณภาพมาดูแลสุขภาพพร้อมพี่ป่าลุยพันอกีกกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งช่อง YouTube เ e ลตี้ฟิตเชื่อพี่ปากันนะ